สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สามร้อยหกสิบสามนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวผู้หญิงไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ อี พี นี้ก็จะแต่งตัวตามนี้ไปเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นชุดผู้หญิงสายเติมตามนี้นะครับบอกเลยว่าชุดนี้นี่อื้อหือ โคตรบึมบัมซัมเบ้ครับทุกคนดูดิโอ้โหแหมแม่วัวน้อยแม่โคนมแล้วก็ครับสำหรับวันนี้ก็ไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับแล้วก็ครับสำหรับเสียงพี่นะครับผมน้องๆไม่ต้องตกใจนะว่าเป็นไรเนาะหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าพี่ท็อปไปโดนอะไรมานะครับทุกคนแล้วก็ครับสำหรับวันนี้ครับผมเปลี่ยนชื่อเป็นคิงคมระทวยแล้วนะครับผมก็อย่าผวนกันเนาะสำหรับชื่อนี้นะครับแล้วก็ครับสำหรับตอนนี้ครับก็อยู่แรงแกนนะครับ top ยี่สิบแล้วนะครับทุกคนก็แต้มนะครับ สองหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบหก นะครับตามนี้เลยแล้วก็ครับผมสำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับขออภัยนะครับอาจจะแบบพูดติดๆกันขัดนิดหน่อยนะครับทุกคนพอดีว่าเสียงใช้เยอะไม่ได้จริงๆนะครับก็จะเป็นทรงผมนี่เลยบันนี่แว่นตาเวลเวตนะครับผมแล้วก็นี่ตาปีศาจแล้วก็จะเป็นเสื้อฟอนตี้ชาวตี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นกางเกงไม่โคนมนะครับทุกคนดูด้านหลังดิอือหือแหมเด็ดดวงสวงฤทัยจริงๆเลยแหมไม่วัวน้อยแล้วก็ครับจะเป็นนี่เลยรองเท้าตีนหมีนั่นเองนะครับทุกคนตามนี้เนาะก็บอกเลยว่าสายเติมทั้งชุดนะครับผมแล้วก็สำหรับท่าทางก็จะมีประมาณนี้นะครับก็สามารถดูได้ตาม list ตรงนี้เลยนะครับผมนี่ก็ท่าทางแรงแกนก็เหมือนเดิมครับผมมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับก็นี่เลยเอาท่าให้หัวใจไปนะครับผมนี่เผื่อเอาไว้แบบจีบผู้ชงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยอืมนะครับผมแล้วก็ครับสำหรับท่า skin ปืนก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสี่ท่าเนาะก็สามารถดูได้ตาม list ตรงนี้เลยโอเคครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรานะครับไปปักธงกันเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็ครับสำหรับ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคน let's go ครับผมไปปักธงกัน ปิ้ว โย่ทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับแหม่ห้องนี้นี่โอ้โหเข้ามาก็ผู้บ่าวคนนี้ add มาเลยนะครับผม เห็นสาวไม่ได้เห็นสาวไม่ได้นะเราอ่ะย่อย่อหน่อยละกันย่อไปย่อไปเออให้หัวใจไปหนึ่งที นี่ขายฝันหน่อยละกันจัดไปแจมแจมบอกเลยอืม ให้เลย ให้เลย อือหือไอ้นี่อิจฉาไอ้หัวขาวอิจฉาละสิหมีขาวว่ะเฮ้ยคนนี้ชื่ออะไรนะ อีกแล้วนะปักธงเฮ้ย ไปเจอมาจากไหนวะ ไปเจอตอนไหนวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ อาวุธ เค เอ็ม ฮะ เอ็ม เค เฮ้ย เอ็ม เจ เค หรือว่า เค เจ เอ็ม วะ อ่านไม่ทันครับทุกคนนี่แอคหน่อยละกันพรหมลิขิต พิมพ์ไป เนื้องอกสิไม่ว่านี่จัดไปครับผมเฟี้ยวๆหูแม่ ระดับนี้แม่งต้องเนื้องอกนะครับผมไม่ใช่เนื้อคู่หรือว่าพรหมลิขิตอะไรทั้งนั้นแหละบอกเลยเนื้องอกล้วนๆนะครับทุกคนโอ้โหไอ้นี่หล่อนแล้วเพ้อเจ้อนะเราอ่ะแม่ จีบสาวเยอะจนหล่อนนะเราอ่ะมาทุกคนปักธงแอคเลยละกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม แม่หล่อเท่จริงบอกเลย อือหือน้องอดำชื่ออะไรเราอะ ภูเวิงเหรอภูเวิงภูเวิงภูเวิงอะไรสักอย่างนะครับทุกคนน้องบอก เอฟ ซี ครับไอ้ไอ้ไอ้ภูเวิงเหรอไอ้ภูเวิงอ่ะไอ้คนบ้าอะไรชื่อภูเวิง ภูเวิงไอ้คนชื่ออะไรชื่อภูเวิงวะภูเวิงเหรอแล้วผมโง่ผมอ่านผิดไว้ทุกคนไม่รู้ว่ะ นี่แอคไปแอคไปเออนี่กดหัวใจให้น้องหนึ่งทีละกันแจ่มแจ่มนี่ให้หัวใจไปอือหือ เด็ดดวงทรงฤทัย นี่จัดไปทุกคนตึงๆน้องๆว่าพี่รักน้องๆไหมคือแบบพี่แบบไม่สบายอยู่อ่ะพี่แบบยังต้องแบบมานั่งอัดคลิปให้แบบน้องๆรับชมอ่ะคือพี่รักน้องๆขนาดไหนอ่ะโอ้โหคือแบบรักเกินอ่ะแบบ รักจนสุดหัวใจอ่ะคือแบบหืมแบบ ดวงใจแบบ แก้วตาดวงใจของพี่อ่ะรักกว่าเมียอีกอ่ะแต่ว่าไม่มีเมียนะครับผมเสียดาย อยากมีอยู่เหมือนกันนะครับผมหาให้หน่อยนะครับทุกคนแหมพี่ขาวทุยพี่สาวใครโสดๆในติดต่อ เฟซพี่ท็อปได้เลยนะธีรพัฒน์แก้วประเสริฐนะครับผมหยอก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 แต่ถ้าได้ก็เอาหยอกหยอกหยอกแต่ทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนคนก็เริ่มออกกันหมดแล้วนะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับผมอุ๊ยเดี๋ยวมีคนปักธงด้วยแล้วคือห้องนี้ครับผมคนเยอะมากนะครับคนในห้องยี่สิบเอ็ดคนเลยนะครับผมคนนั้นชื่ออะไรคอสมอสสไตล์เหรอ นาวนางนาวหนึ่งหนึ่งไหมอ่าพิมพ์ไปครับไม่ครับเต้านอนนี่แบบ พิมพ์แบบผู้หญิงหน่อยละกันเต้านอนนะครับผมตรงนี้เขาปักธงอ่ะผมอยากแอคบ้างอ่ะ จัดไหมทุกคน จัดไปเลยตึงๆนี่เฟี้ยวๆนี่หล่อๆเท่ๆแจ่มแจ่มนี่ จัดไปตึงๆอือหือ อีสัตว์ใครด่าวะอ๋อเฮียนี่ด่านี่หว่า ชื่ออะไรเราอ่ะมันด่าผมเนี่ยมันด่าผมเนี่ยผมมาเล่นหนึ่งหนึ่งกับมันเนี่ย ด่าทำไมถามก่อนที่ด่าทำไมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันด่าทำไมเนี่ย เฮ้ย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  มึงล่านเนอะเอ้า หลอนอะไรวะเนี่ย แค่ไม่เล่นด้วย เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนผมแค่ไม่หนึ่งหนึ่งกับมันอ่ะนะ แล้วมันมันด่าผมอ่ะนะมันด่าผมล่านอ่ะนะ เฮ้ยไม่ให้หัวใจละหลอนไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่แม่งหลอนกับกูหล่อๆไม่เอา หล่อตายอ่ะจัดไปครับผมมาทุกคนปักธงอัดหน้าแม่งเลยละกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม จัดไปตึงๆแล้วก็ถ่ายแรงใส่หน้าด้วย ของจริงบอกเลยของจริง หล่อตายเอามือหล่อตายอ่ะโอ้ย หลอน ขอเล่น บัตรฟรีนี่จัดไป จัดไปครับผมหลอนขอเล่นบัตรฟรีโอ้โหไอ้โง่ มึงเพ้ออ่ะมึงเพ้อแบบเพ้อเจ้อเราอ่ะ เราแบบเพ้อเจ้ออ่ะเพ้อเจ้อหนักเลยอ่ะส่งอีโจนอื้อสาวคนนี้ชื่ออะไรน้องเกดเหรอแอดเพื่อนเลยเออ ขอทานบัตรฟรีฮ่าฮ่าฮ่าจัดไป แรงๆเลยว่ะเอ้าเฮียพิมพ์ไม่ได้ว่ะพิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่ พิมพ์ใหม่ทุกคน ขอทานบัตรฟรีนี้จัดไปแจ่มๆเลยเออขอทานบัตรฟรีฮ่า ขอบคุณรอรออะไรอะไรวะ อะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน นี่ปักธงไปหนึ่งทีนี่ แล้วก็ถ่ายไป ตึงๆเลยถามได้มีเปล่า มีป่ะมีป่ะ มาขอทานอะไรมึงอะขอทานไม่ใช่เล่นบัตรฟรีเขาไม่เล่นด้วยมึงมาด่ากูเนี่ย โห แค่ไม่เล่นด้วยก็มาด่ากูเฉย แค่ไม่เล่นด้วยก็มาด่าฮ่าฮ่าฮ่า พวกมึงมันตอแหลอุ้ยเธอมันด่าเราอะเธอน้องเกด เกดมันด่าเราอะเกดน้องการเดชโอ้โหเออมึงหลอนอะไรเนี่ย พิมพ์ไปทุกคนหลอนไร ลูก เคอรี่เนี่ยจัดไปครับผมนะมึงหลอนอะไรเนี่ยให้ลูกเคอรี่เนี่ย มึงหลอนอะไรเนี่ยให้มึงชื่ออะไรอะ ชื่ออะไรนะทุกคนกู๊ดบอยกู๊ดบอยโอ้โหอยู่แค่นี้ซะด้วย แม่งสภาพ แดกยากโอ้โห มึงพิมพ์ให้ถูกก่อนไหมจัดไปครับผมไอเชี่ยนี่แม่งภาษาไทยเกรดโอ้โหเกรดเกรดห้าเนี่ยแบบบึมบัมซัมเบ้ไปรัวๆจัดไปรัวๆ จัดไปปากไป ปากไป ปากไปถามดีมีเปล่า มีป่ะมีป่ะเออไม่แอคเลยหรอ มีก็โชว์ครับมีก็โชว์ครับ ไอ้เชี่ยนี่ไม่มีเลยอ่ะ มีก็ โชว์ ครับนี่มีก็โชว์ครับไอ้โง่ไอ้เหี้ยสภาพมีก็โชว์ครับเออมีก็โชว์ครับเออเออแม่น้องสาวน้องเกียรติน่ารักน้องเกียรติน่ารักนี่ถ่ายแรงไปหนึ่งทีแจ่มแจ่มโดนสาวลุมด่ามึงเหี้ย เป็นกูอายยันลูกบวชอ่ะพวกอะไรเนี่ยตอลงตอแหลโอ้โห อย่าหลอนไอ้โง่จัดไปครับผมไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับห้องนี้ครับเจอ toxic เฉยนะครับทุกคนรับไม่ได้ว่ะโอ้โหทอเลยครับทุกคนไอ้ท็อปนี้อย่างชอบเลยนะครับผมเจอพวกแบบนี้ทุก อี พี แย่เหมือนกันนะครับทุกคนสภาพจิตใจรับไม่ได้นะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โย่ทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนเยอะนะครับตอนนี้คนในห้องสิบห้าคนเลยแต่ว่าห้องนี้ครับไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับผมเรายืนแอคแบบ หล่อๆคนเดียวตรงนี้ดีกว่านะครับทุกคนแหมสวยๆเดี๋ยวเออไม่ใช่แบบหล่อๆนะครับต้องสวยๆนะครับทุกคนนี่ จัดไปเลยนี่หล่อเท่นี่แปลงร่างหน่อยละกัน จัดไปดิ บึ้มบึ้มแจมแจมอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงนี่อ่ะอ่ะนี่อือหือเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นมีว่ะ ยาโดชื่ออะไรอะเราชื่ออะไรอะดูชื่อหน่อยดิ กูก็มีหัวใจโอ้โห แหม่ตึงเกินไปมั้ยอะทุกคนมันก็มีหัวใจปะใครไม่มีหัวใจไม่ตายเลยเดสมอลเล่นะมองเท่งเลยนะเฮ้ยนี่แอคไปแอคไปแอคไปนี่สกาไปตามเป้า มันตามเปล่าวะ ตามไหมมันเอ้ามันไม่ตามหรอโอ้โหเศร้าเลยทุกคนมาทุกคนปักธงแอคเลยละกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
空のバカ。
จัดไปหล่อๆเลยทุกคนนี่หล่อๆเลยจัดไปขออภัยนะครับทุกคนสำหรับเสียงพี่ท็อปตอนนี้เนาะก็คือไม่ไหวจริงๆนะครับทุกคนแต่ก็ยังมาอัดคลิปให้น้องๆรับชมกันนะครับผมแหมรักน้องๆเนี่ยอืมหล่อเท่เกินปุยมุ้ยอ่ะนี่ เอ็ม พี สี่สิบ หน่อยละกันเฟี้ยวๆน้องบอกว่าอะไรตั้งแต่เมื่อวาน อ่านไม่ทันนะครับผมเมื่อกี้ใครอ่านทันก็ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ท็อปได้นะครับพี่ท็อปคืออ่านคอมเมนต์ตลอดนะครับผมนี่จัดไปเลย ตึงๆหล่อเท่เกินปุยมุยอ่ะนี่หล่อเท่เกิน จัดไปเลยแจ่มแจ่มครับทุกคนแล้วก็ปักไป นี่อีกทีหนึ่งบึ้มบัมไปเข้าให้หนึ่งทีตึงๆไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องกันไหมห้องนี้ครับคนน้อยแล้วนะครับผมรู้สึกว่าช่วงนี้นะครับในโซนฟรีสไตล์นะครับคือคนมันจะจะมีแต่น้อยๆอ่ะสิบสี่แกมีสิบสี่ฮะ คืออะไรวะ อ่านไม่ทันอ่ะ แกมีสิบสี่อะไรสักอย่างนะครับทุกคนกดอันนี้ไปดิ งงไอ้ท็อปงงบอกเลยไอ้ท็อปงงจริงบอกเลยงงจริงแกมีสิบสี่อะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนงงอ่ะจังหวะนี้คือแบบ ออกฮะอีหยังวะทุกคนไปทุกคนผมว่าเราออกตามเขาดีกว่านะครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนคนก็ออกกันหมดแล้วนะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนน้อยมากนะครับแต่ดูเหมือนว่าคนมันเยอะอะทุกคน คนมันน้อยเนี่ยแต่ทำไมมันดูเหมือนเยอะวะเฮ้ยทุกคนลองนับดิมันสิบสองคนจริงปะเนี่ยอ่าสองสี่หกแปดสิบสิบสองเฮ้ยจริงวะทุกคนแต่ทำไมมันดูเหมือนเยอะวะ เฮ้ยผมก็งงนะเฮ้ยแต่บางห้องอ่ะคนเกือบยี่สิบอ่ะแต่แบบดูแม่งโคตรน้อยอ่ะอะไรกันครับเนี่ยท็อปงงนะครับผมนี่บึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งทีจัดไปครับผมเฟี้ยวๆนี่จัดไปหล่อๆเลยอือหือ บอกเลยว่าพี่ท็อปนี่ช่อง Lose Ez นี่ทำเพื่อคนดูจริงๆนะครับผม เด็ดดวงมาละบอกเลยแม่งแบบดูดิฟังจากเสียงก็รู้แล้วว่าแบบเป็นไรอ่ะทุกคนทุกคนน่าน่าจะเดาออกเลยนะว่าเป็นไรอ่ะฟังจากเสียงเนี่ยเออโอ้โหแบบทำเพื่อคนดูล้วนๆน่ะบอกเลยล้วนๆเลยนะครับผมแบบเน้อๆเลยอ่ะเน้อๆด้วยอ่ะนะครับผมโอ้โหแบบทำเพื่อคนดูล้วนๆนะครับรักแบบรักยิ่งกว่าลูกยิ่งกว่าหลานรักเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับผมมาทุกคนปักธงแอคเลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้ดีกว่านะครับมาครับหนึ่งสองสาม ปาดอย่างเอาบอกเลยอย่างเอาแปลงร่างหน่อยละกันตึงๆนี่เอ้ยแม่งเป็นผู้ชายด้วยวะเฮ้ยแม่งเท่ว่ะเป็นผู้ชายเนี่ยเฮ้ยไอหัวขาวคนนี้ชื่ออะไรอ่ะดูชื่อหน่อยดิเอามันดูไม่นิ่งเลยอ่ะ Ghost Land ฮะ Ghost Land ปะน่าจะใช่นะครับผมอันนี้มันจะถีบผมไว้ทุกคนดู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 เออดูมันจะถีบหน้าผมไอ้ไอ้นี่มัน <coughs> เต็มหน้ากูเลยเต็มหน้ากูเลยอือหืออือหือมันไม่ยั้งเลยว่ะมันไม่ยั้งเลยทุกคนดูดิแม่งไม่ยั้งเลยอ่ะแบบไม่ยั้งมือเลยอ่ะเกินปุยมุ้ยอ่ะนายนายแม่งเกินปุยมุ้ยอ่ะนี่แล้วก็ปักธงไปอีกทีนึงครับผมเฟี้ยวๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยทุกคนดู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 ท่าปักธงค้างว่ะเฮ้ยแม่งค้างเฉยเลยอ่ะเกินปุยมุ้ยอ่ะโอ้โหคนหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายดันมาดิดันมาดิเออดันมาดันมานี่แล้วก็ท่านี้ไป เอ็ม พี ไฟว์ หนึ่งทีเฟี้ยวๆครับทุกคนไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมคนก็ออกกันหมดแล้วนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกันปิ้วฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับทุกคนตอนนี้คนในห้องสิบสี่คนเองนะครับและก็ห้องนี้ครับดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยตึงเหมือนกันนะครับทุกคนเรายืนแอคแบบกับมวลชนตรงนี้ไหมตึงๆเลยแบบแอคตึงๆแบบตรงนี้บ้างนะครับผมปกติเราแบบจะแยกตัวไปยืนแอคคนเดียวไงรอบนี้แบบขอยืนแอคตรงนี้หน่อยละกันปักธงเลยไหมทุกคนจัดเลยปะเอาเลยไหมนี่จัดไปเลยตึงๆเลยอือหือ number one จริงว่ะแม่เฟี้ยวเฟี้ยวไอ้ท็อปแม่งเฟี้ยวหล่อเท่นี่ให้หัวใจด้านหน้าไปหนึ่งทีมันจะหันมาปะวะเอ้ามันวิ่งหนีผมเฉยอะเอ้ยเอ้ยให้ให้ให้หัวใจไปย่อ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 เออชื่ออะไรอะเราอะชื่อเฟรมว่ะเฮ้ย เอ็กซ์ เก้าเก้า เฟรมว่ะเฮ้ยให้หัวใจไปจัดไปทุกคนด้วยห้องนี้ให้เอาเรื่องอยู่นะเจอแบบผู้บงผู้บ่าวแบบเด็ดๆทั้งนั้นเลยไอ้นนท์แม่งจีบสาวอะไม่สนใจมาจีบผมหน่อยเหรอเฮ้ยสาวสาวคนนี้ชื่ออะไรอะเฮ้ยเราชื่ออะไรอะผู้สาวร้องกูไปหม้อก็เธอหม้อจริงไม่ใช่หรอเมื่อกี้ก็เห็นอยู่อ่ะก็เธอหม้ออ่ะเออทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้เขาหม้อจริงๆอ่ะโอ้ยกูหม้อบ้างเอ้า โอ้โหเศร้าว่ะ กูจะหม้อบ้างโอ้โหไม่กำติดจรวดจริงๆว่ะเฮ้ย ขอทารกก่อนได้ไหม อือหืออุ้ยไอ้นู่นแม่งโอ้โหมึงโอ้โหกับผู้สาวให้อย่างไวเลยนะ เอ้ยยังดีอยู่เองนี่ได้นิสัยข้ามาเนี่ยเอาเอาธงหายธงหายธงหาย เนี่ยผู้สาวต้องมาหาผมเห็นไหมเออเขาไม่ได้ต้องการผมหรอกเขาต้องการธงเฮียธงไม่มีค่ากับกูอีกอะโอ้โหธงไม่โคตรมีค่าทุกคนธงไม่มีค่ากับความรู้สึกน้อยๆของท็อปพี่ง่าโอ้เศร้าเลยทุกคนไอ้ท็อปละเหนื่อยท็อปละท้อโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับและก็ครับสำหรับ อี พี หน้าอยากให้พี่ท็อปครับทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว